สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ Alisa Magiciantarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณประจำปักแรกของเดือนสิงหาคมค่ะ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่มีคู่กรณีนะคะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป General Reading นะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นพลังงานหน้าไพ่นี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นนะคะ อย่านำเอาคำทำนายในครั้งนี้ไปตัดสินใดๆในชีวิตจริงนะคะ เริ่มเลยนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ค่ะ เทพผู้ปกปักรักษาดวงของชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน ช่วยสื่อสารข้อความผ่านไพ่พลังงานด้วยค่ะ ชาวกุมลัคนากุมในปักนี้พลังงานความรักจะเป็นอย่างไรบ้างคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ไม่ทราบว่าตัวเองในลัคนาราศีอะไรสามารถคลิกไปตรวจสอบรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ เหตุการณ์ที่กำลังจะอ่านนี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นกับใครก็ได้ค่ะ รวมถึงหน้าไพ่นี้นะคะ ยังสามารถสลับฝั่งกันได้ในฝั่งของคุณและเขาเป็นไวเวอร์ซ่าได้ด้วยนะคะ พลังงานตัวตนของคุณได้เป็นไพ่โอ๊คคิงนะคะ Nature The High Priestess อือฮึ Seven of Chalices Knight of Cups ขยายได้เป็น Five of Chalices ขอโทษค่ะ Five of Pentacles เริ่มเลยนะคะ ชาวกุมลัคนากุมคะ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่ The Old King นะคะ ในปักนี้นะคะ มันจะเป็นช่วงระยะเวลาค่ะ ที่ตัวของคุณเนี่ย เอ่อ คิดนะคะ ที่จะทำอะไรบางอย่าง ผู้ชายคนนี้นะคะ ถูกแขวนไว้บนต้นไม้นะคะ ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์เนี่ย มันเหมือนว่ามันถูกแขวนเอาไว้ มันถูกห้อยเอาไว้นะคะ มันไม่มีความคืบหน้า รวมถึงตัวเราค่ะ เอ่อ อาจจะกำลังรู้สึกว่าเราถูกยึดติดผูกติดนะคะ ถูกมัดมือนะคะ เนี่ย มัดตัวแขวนห้อยไว้อยู่บนต้นไม้เนี้ย มัน มันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึง ไม่มีการพัฒนา มันนิ่งๆไปนะคะ หรือว่า เอ่อ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ มันยังไม่มีความชัดเจนนะคะ อืม The Old King ยังสื่อถึงว่า เอ่อ เราเองน่ะ จริงๆแล้วเราไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือเรื่องราวที่มันกำลังจะเกิดขึ้น แต่มันเป็นช่วงเวลาที่คุณค่ะ พยายามหาทางออก พยายามพาตัวเองค่ะ เอ่อ หลุดลงมาจากต้นไม้ต้นนี้นะคะ อืม เอ่อ สบายๆ ชิลๆนะคะ มีเครียดบ้าง มีกังวลบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่รู้สึกว่าท้อใจอะไรนะคะ เป็นช่วงของการพยายามนะคะ ที่จะพาตัวเองสลัดตัวเองนะคะ หรือทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันดีขึ้นนะคะ มีพลังงานของ เนเจอร์ เข้ามานะคะ บางคนเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันนะอืม มีความแตกต่างกัน มีความรู้สึกคิดถึงกัน มีความรู้สึกเป็นห่วงกัน ความรักความหลง การติดบ่วงติดห่วงกับใครสักคนหนึ่ง ไพ่ เนเจอร์ คือไพ่ The Devil นะคะ ของ Original Waite Rider Tarot นะคะ มันเป็นพลังงานของการที่แบบเรารู้สึกผูกพันกับใครสักคนหนึ่งมากๆ และทำให้เรารู้สึกคิดถึงกระวนกระวายใจนะคะ บางคนเองนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นความรักที่ไปไปมาๆไปไปกลับๆนะคะ อยากจะตัดนะคะ แต่มันยังตัดไม่ได้ อยากสลัดนะคะ พาตัวเองลงจากต้นไม้ต้นนี้ มันก็ยังลงไม่ได้นะคะ เพราะว่าไพ่คู่นี้นะคะสื่อถึงเป็นไพ่ของคู่กรรมนะคะ ไพ่ของที่ความรักที่มีทั้งรักและทุกข์นะคะ มีความสุขได้ไม่นานก็มีเรื่อง มีความทุกข์เข้ามาให้เรากังวลใจเสมอ The High Priestess นะคะ เอ่อ ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ บางคนเองนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ เอ่อ เป็นรักลับๆนะคะ คุยกันรู้กันอยู่สองคนนะคะ บางคนเองเป็นความรักที่ไม่มีการเปิดเผยต่อสาธารณชนนะคะ เอ่อ เอ่อ ถ้าไม่ได้เป็นรักที่มีตัวเลือกทางเลือกนะคะ ไพ่ The High Priestess มันหมายความว่าเรามีความไม่มั่นใจหรือเราอยากที่จะเรียนรู้ศึกษากันไปก่อน จนกว่าเราจะมั่นใจแล้วค่อยเปิดเผยให้กับคนอื่นๆรับรู้อย่างนี้ก็ได้นะคะ คุยกันรู้กันอยู่สองคนนะคะ เอ่อ อีกกรณีนะคะ ไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้บางคนเองนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ได้ชัดเจนนะ บางคนมีตัวเลือกนะคะ บางคนคุณเองอาจจะกำลังมีตัวเลือกมีทางเลือกก็ได้นะคะ มีคนเข้ามาพูดมาคุยมาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ แล้วถามว่าตัวของคุณล่ะรู้สึกยังไง หมอมองนะคะว่าคุณเนี่ย เหมือนเพิ่งเดินออกจากความรักความสัมพันธ์มานะ Knight of Chalices คือการตัดใจเดินออกจากความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่เรายังรักและมีความรู้สึกมากมายอยู่เหมือนกัน มันเป็นการขยายไพ่เนี่ยได้ห้าเหรียญนะคะ ความรักที่มีการทุ่มเทลงทุนในความสัมพันธ์จนหมดเนื้อหมดตัวก็ได้นะคะ ในบางคู่บางคนเองเนาะ รักและทุ่มเทมากๆ แต่เหมือนกับว่ามันไม่เป็นผลนะคะ ความรักไม่ได้รับการเติมเต็มนะคะ เอ่อ เราเองก็รู้สึกผิดหวังเสียใจและเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ เอ่อ คนคนนั้นที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ มีพลังงานของชาวลัคนาราศีมีนเนาะ ชาวมังกรลัคนามังกรนะคะ ชาวกรกฎลัคนากรกฎนะคะ หมอมองนะคะว่าความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างลึกลับนะ ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ไม่ค่อยเปิดเผยนะคะ หรือว่าคนที่เรากำลังดีลอยู่ด้วยนะคะ เขาดูลึกลับนะคะ อ่านยาก อ่านไม่ออก มันเป็นเพราะว่าหนึ่งในเหตุผลนะคะ ที่ทำให้เขาอะค่ะ ยังไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงอะค่ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเขายังไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นะคะ อืม เจ็ดถ้วยนะคะ การมีตัวเลือก การอยากเรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปก่อนเนี้ยค่ะ อืม ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าในฝั่งของเขานะคะ คนคนนั้นที่ชาวกุมลัคนากุมกำลังคิดถึงอยู่นึกถึงอยู่นะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงเอ่ย เขาเป็นยังไงบ้าง The Sun นะคะ พลังงานตัวตนของเขาได้เป็นไพ่ The Sun นะ Five of Wands Seven of Wands The Battle Wagon Queen of Wands ในฝั่งของเขานะคะ มีไพ่ไม้เท้าขึ้นเยอะนะคะ บางคนเองนะคะคนนั้นของคุณเป็นคนที่คุณทำงานด้วยกันนะคะ อยู่ในองค์กรเดียวกันบริษัทเดียวกันแผนกเดียวกันนะคะ เคยทำงานร่วมกันก็ได้นะคะ ซึ่งคนคนนี้ตัวของเขาเองค่ะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ ในบางคู่บางคนนะคะ มีพลังงานของ The Battle Wagon คือไพ่ The Chariot นะคะ เอ่อ เป็นคนที่ต้องเดินทางอยู่เสมอนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างแต่งตัวดีนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ เป็นคนคีปลุก มีฟอร์มวางฟอร์มเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูลึกลับนะคะ บางคนเป็นคนเนี่ยต่างชาติมีความแตกต่างในด้านของวัฒนธรรมศาสนาความเชื่อประเพณีนะคะ เป็นรักทางไกลนะคะ ในฝั่งของเขาอะหมอมองนะคะว่าตอนนี้เหมือนเขาอะค่ะ รู้ใจตัวเองนะว่าเขา เขาต้องการอะไรในชีวิตนะคะ The Sun อืม มันเหมือนพระอาทิตย์มันส่องแสงใช่ไหมคะ เอ่อ ถ้าความสัมพันธ์ที่มันยุ่งเหยิงมาก่อนนะคะ Five of Wands ความขัดแย้งหรือการที่ไม่ลงรอยซึ่งกันและกันนะคะ เขาเองตอนนี้เขามองว่า เฮ้ย เขาเริ่มรู้แล้วแหละว่าเขาต้องการอะไร เขาต้องการ take action ยังไงในความสัมพันธ์นะคะ Seven of Wands นะคะ เอ่อ หมอรู้สึกนะคะว่าตัวของเขาเนี่ยมี passion กับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ Seven of Wands มันเหมือนกับ เอ่อ แต่เขารู้สึกว่าเขา มีกำแพงมาขวางกั้นเขานะคะ อืม หรือบางคู่บางคนนะคะ ถ้าเป็นรักที่ไปไปมามาไปไปกลับๆ ตอนนี้เขาถูกบล็อกนะคะ บล็อกกันทางโซเชียลมีเดีย ไลน์ Facebook Instagram บล็อก Messenger นะคะ บล็อกช่องทางการติดต่อสื่อสาร หรือบล็อกกันทางใจนะคะ เขารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เข้าไม่ถึงคนคนนั้นของเขานะคะ ซึ่งถามว่าตัวของเขาล่ะคิดยังไง เขาพยายามนะ อืม เขาพยายามเข้าหาหมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะ Queen of Wands การที่พยายามคิดหาทางแนวทางการแก้ไขนะคะ จะปรับจะเปลี่ยนวิธีพูดวิธีคุยวิธีการแสดงออกนะคะ มันเหมือนกับเขามี passion อะไพ่ไม้เท้าขึ้นเยอะ มันเป็นไพ่ของธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูหมอรู้สึกว่าเขามี passion กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ บางคนเองนะคะ คนนั้นของคุณเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ซึ่งคนคนนี้จะเป็นคนที่พลังเยอะ นะคะ เป็นคนที่กล้าแสดงออก มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชัดเจนกับความรู้สึก แล้วก็ดูเจ้าชู้ด้วยนะคะ ส่วนใหญ่แล้ว อืม แล้วทีเนี้ยมันมี Queen of Wands เข้ามา หมอมองนะคะว่า เอ่อ เขาไม่ถอยนะคะ เขาไม่ถอย มี Battle Wagon มาด้วยนะคะ ไม่ถอยกับความสัมพันธ์นี้ แม้ว่ามันจะยุ่งเหยิงนะ แต่เขาก็ไม่ถอยนะคะ เขาพยายามที่จะเข้าหาหรือว่าพยายามที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้นนะคะ ถ้ามองในเรื่องของชีวิตส่วนตัวนะคะหมอมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาต้องต่อสู้ฝ่าฟันนะคะมีอุปสรรคเข้ามาแต่ตัวของเขาเองนะคะก็ค่อนข้างที่จะมีหน้าที่การงานมั่นคงอาจจะเป็น supervisor manager นะคะหรือเป็นผู้บริหารระดับสูงซึ่งเขาก็ พยายามหาแนวทางการแก้ไขแหละเนาะอีกกรณีนะคะไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงว่าเขาอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะที่เขาคิดมานานแล้วแล้วเขาอยากจะสานต่อและเขาสามารถที่จะตกผลึกนะคะความคิดตกตะกอนเอ่อแล้วก็ได้ไอเดียใหม่ๆเข้ามาที่จะเริ่มต้นงานใหม่ๆของเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแล้วในฝั่งของคุณล่ะคะชาวกุมลัคนากุมคุณรู้สึกยังไงเอ่ยคุณเป็นยังไงบ้างคะ แปดดาบ ขออนุญาตเลื่อนกล้องนะคะ คุณอึดอัดค่ะ สองดาบคุณไม่มั่นใจ นะคะบางคนเองอาจจะมีคนคุยอยู่แล้วมีทางเลือกด้วยนะคะหนึ่งเหรียญคุณต้องการความรักความมั่นคงนะคะการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มันยั่งยืนยาวนานนะคะ อืม ยาวนานจนกระทั่งคุยกันถึงเรื่องของอนาคตการวางแผนอนาคตร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะไพ่หนึ่งเหรียญนะเด็กถือถ้วยค่ะแล้วก็ Queen of Artemis หมอมองนะคะว่าในฝั่งของคุณเองค่ะคุณเองรู้สึกว่าคุณรู้สึกอึดอัดนะคะแปดดาบกลับไม่ได้ไปไม่ถึงรู้สึกเหมือนการถูกปิดหูปิดตาเราเองอาจจะรู้สึกว่าเราเข้าไม่ถึงเขาด้วยเช่นเดียวกัน เอ่อไม่ต่างจากเขานะคะถ้าเขารู้สึกว่ามีกำแพงเราก็รู้สึกเช่นเดียวกันนะคะแปดดาบมีรู้สึกถึงว่าการถูกปิดกั้นทางความรู้สึกได้ด้วยนะคะมันอึดอัดนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่มีทางเลือกมีตัวเลือกแต่ถามว่าตัวของคุณอ่ะอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะคะที่มันจริงจัง เนี่ยเห็นไหมหนึ่งเหรียญนะคะอืมคุณอยากได้ความมั่นคงอ่ะเห็นไหม นะคะเด็กถือถ้วยเอ่อแต่มันจำเป็นที่จะต้องเก็บความรู้สึกเอาไว้อะค่ะถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่ชัดเจนนะคะคุณเลือกที่จะเก็บความรู้สึกเอาไว้เด็กถือถ้วยคือการเอ่อเก็บความรู้สึกข่มความรู้สึกเอาไว้ในใจนะคะไม่แสดงออกแต่รู้ใจตัวเองนะคะว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ ถ้ามันมามาหายหายคุณคุณก็จะเริ่มเริ่มรู้ขึ้นเรื่อยๆว่าคุณต้องการความสัมพันธ์นี้ไหมหรือใครนะคะที่จะเป็นคนที่คุณจะเลือกที่จริงจังด้วยนะคะถ้ากรณีคนที่มีตัวเลือกมีคนคุยนะอืมแต่ถ้าเป็นคนที่เป็นแฟนกันมาแล้วอะหมอรู้สึกนะคะว่าถ้าหายกันออกไปนะเราเราเริ่มรู้ใจตัวเองแล้วค่ะว่าเราต้องการเขามากแค่ไหนนะคะควีนถือดาบเอ่อชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองนะคะจะไปต่อหรือว่าจะตัดก็ว่ามาประมาณนั้นนะคะพูดมาเลยนะคะอย่าอย่าพยายามแบบว่า เลี้ยงไข่อะไรประมาณนี้นะคะเราเองอาจจะรู้สึกเบื่อแล้วนะประมาณนั้นนะคะ พลังงานของคนที่คุณดีลอยู่ด้วยนะคะมีพลังงานของชาวธาตุลมเข้ามานะคะเดียวกันกับคุณเนาะเมถุนตุลกุมค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า หากคนคนนั้นของคุณนะคะเขาสามารถฝากข้อความผ่านคลิปนี้ได้นะคะเขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณคะขอข้อความจากคนรักของคุณด้วยค่ะ แปดดาบ อืม เขาก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะ แปดเหรียญ The Star อืม คุณเองอาจจะกำลังอยู่กับชาวลัคนากุมภ์ ราศีกุมเหมือนกันกับคุณนะคะ The Magician ค่ะ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีเมถุนได้ด้วยนะคะ หมอมองนะคะว่าในฝั่งของเขาอะค่ะ เขาอยากจะฝากบอกนะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาเองก็พยายามเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่พยายาม The Magician คือเขาพยายามทำทุกทางค่ะ เพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปต่อนะคะ เขาอยากไปต่อกับคุณมากๆ ไพ่แปดเหรียญ อยากรัก อยากประคับประคองนะคะ ตัวของเขาพยายามโฟกัสไปกับการทำงานนะคะ ถ้าบางคนทำงานประจำอยู่นะคะ ไพ่นี้คือใบ routine job เขาพยายามโฟกัสไปกับสิ่งที่เขาทำในทุกๆวันให้มันดีขึ้นนะคะ ประคับประคองให้มันดีขึ้นนะคะ พัฒนาตัวเองเพื่อทำให้ตัวของเขามีความมั่นคงในชีวิตนะคะ คนคนนี้ก็เป็นคนที่เก่งและมีความสามารถนะคะ เป็นคนที่เด่นในทุกๆด้านนะคะ เอ่อ ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งแหละนะ ถ้าไม่ใช่ทุกๆด้านนะคะ The Magician คือคนที่มีอาวุธครบอะค่ะ มีดาบ มีถ้วย มีเหรียญ มีไม้เท้าในมือนะคะ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ มี Infinity ด้านบนเนี่ยนะคะ อืม แต่ทีนี้ความรู้สึกของเขาอะค่ะ เขามองว่า เฮ้ย บางครั้งถ้าสมมติว่ามันอึดอัดนะคะ มันอึดอัดอย่างเงี้ย เขาเองก็ไม่อยากที่จะทะเลาะหรือว่าไม่อยากที่จะปะทะค่ะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาต้องเก็บความรู้สึกเอาไว้แล้วล่ะ ถ้ามันแบบต้องปะทะนะคะ เพราะว่านี่คือสิ่งเดียวนะคะ ที่เขาสามารถประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้มันไปต่อได้เรื่อยๆนะคะ อืม มันเป็นช่วงที่แบบถ้า เมื่อก่อนทะเลาะกันหรือไม่ ไม่เข้าใจกันนะคะ อืม ถ้ามีการปะทะเขา เขาเลือกที่จะเก็บความรู้สึกมากขึ้นนะคะ อืม นะคะ คนคนนั้นของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่ประกอบอาชีพเกี่ยวข้องกับการ เอ่อ ติดต่อสื่อสารนะคะ เป็นเซลล์หรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานในวงการบันเทิงนะคะ เป็น เอ่อ ดารานักแสดงศิลปินนายแบบนางแบบนะคะ หรืออาจจะเป็นยูทูบเบอร์ บล็อกเกอร์ อินฟลูเอนเซอร์ได้ด้วยนะคะ หมอมองนะคะว่าหนึ่งในเหตุผลนะคะ ที่ทำให้ตัวของเขาอะค่ะ พยายามที่จะไปต่อในความสัมพันธ์อะ มันเป็นเพราะว่าเขาก็ เข้าใจในทุกๆอย่าง ไม่ว่าคุณกับเขาจะตกอยู่ในสถานการณ์อะไร คิงถือถ้วยคือคนที่เข้าใจทุกคน เข้าใจทุกความรู้สึกนะคะ แล้วก็พยายามเก็บความรู้สึกข่มความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อืม ประมาณนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าพลังงาน outcome ในปักนี้นะคะของชาวกุมลัคนากุมจะเป็นยังไงบ้างคะ คิงถือเหรียญ หกดาบ สิบไม้เท้า สองดาบ และ The Sun อืม พลังงานแล้วคำปักนี้นะคะ มันจะเป็นช่วงที่เรา เราเหนื่อยนะคะ เป็นช่วงที่ต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่เหมือนกัน เพราะมีสองดาบเข้ามาอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคุณจะรู้ใจตัวเองค่ะนะคะ มากับ The Sun เห็นไหม ถ้าความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนคลุมเครืออยู่นะคะ คุณจะรู้ใจตัวเองว่าคุณจะไปต่อหรือคุณจะถอยหลังเพื่อพักเบรกในความสัมพันธ์เห็นไหม มีหกดาบด้วย เพราะมันหนักมันเหนื่อยนะคะ เพราะว่ามันหนักมันเหนื่อย แต่ถามว่าเนี่ยเห็นไหม มันเหมือนคนแบกกองไม้เท้ากองนี้ค่ะ สิบอันเนี่ยนะคะ มันหนักมันเหนื่อยนะคะ บางคนอาจจะมีภาระเยอะนะคะ นอกจากความรักเนี่ยเราอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวได้ด้วย หรือถ้าไม่ได้เป็นหัวหน้าครอบครัวคือเราต้องรับผิดชอบ หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ ทำงานงานเข้างานเยอะนะคะ หรืออาจจะมีจ็อบเสริมทำนั่นทำนี่เยอะมันแบกหลายๆอย่างอ่ะ บางทีมันก็ไม่ไหวอย่างนะคะ ก็เออแบบอยากจะอยู่คนเดียวเงียบๆไปพักๆก่อนนี้ค่ะ อีกเพราะว่าอีกกรณีนึงนะคะ คือคุณอ่ะยังรักและคิดถึงเขาอยู่ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เรายังกอดมันเอาไว้ แต่ถามว่า เรารู้สึก สบายใจขึ้นหรือยัง หมอมองว่า ปักเนี้ยคุณจะคุณจะรู้ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง นึกภาพออกไหม เพราะว่าหนึ่งในเหตุผลนะคะ ที่ถ้าคุณตัดสินใจเดินออกไป มันเป็นเพราะว่าคุณมีมีเรื่องของฐานะเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง มันเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องที่การเงินที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เนี้ยมันเข้ามาเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจเดินหลับถอยหลังออกไปหรือว่าพักเบรกไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะหกดาบมันเหนื่อยอะค่ะมันเหนื่อยที่ต้องต่อสู้นะคะไพ่หกดาบไม่ได้หายออกไปไม่ได้อยากจะเลิกหรอกนะแต่แค่ห่างๆไปก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะอืมแต่ถามว่ายังถือความรักความคิดถึงความสัมพันธ์อยู่ไหมยังถือไว้อยู่นะคะไม่ได้ปล่อยไปไหนแต่ขอฉันถอยไปตั้งหลักก่อนแล้วกันเพราะว่าฉันเองอาจจะเหนื่อยมากนะคะประมาณนี้ เอ่อไพ่เดอะซันมาสองใบนะคะบางคนดีลอยู่กับพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะมีลูกติดด้วยนะอืม ยังคงมีความคลุมเครือนะคะ มีทางเลือกตัวเลือกนะคะให้เราเลือก นะคะปักนี้เนาะอืมถ้าเหนื่อยมากเราอาจจะถอยไปตั้งหลักก่อนนะคะ เพื่อประคองความสัมพันธ์นะคะประมาณนี้นะคะ เรามาถาม Oracle กันค่ะว่าไพ่ Oracle อยากแนะนำอะไรชาวกุมลัคนากุมบ้างคะ Opening to your spiritual source. Love flow through you and to you. และ Gates of Triumph, Success expand in your life. Oracle อยากที่จะแนะนำนะคะว่า ถ้าคุณอยากเจอทางออกในความสัมพันธ์ หรือว่าคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ขอแค่คุณเปิดโอกาส ให้เราเจอมัน เราจะเจอทางออก เราเปิดใจ เราเปิดใจจนเราเจอจิตวิญญาณที่แท้จริงภายในของเรา เข้าถึงจิตวิญญาณที่แท้จริง เข้าถึงความรู้สึกในก้นลึกของหัวใจที่แท้จริงของเรานะคะ คุณจะเจอความรัก ที่มันอยู่ภายในตัวคุณ และความรักที่มันเข้ามาในเรา เราจะเจอมัน เราจะสัมผัสถึงมันได้นะคะ อืม และเราจะรู้ว่าเราจะต้องตัดสินใจยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ทีนี้เรามาถาม Lovers กันค่ะว่าไพ่ Lovers อยากที่จะแนะนำอะไรบ้างคะ โอเค แม่หมอเลือกไพ่ใบนี้นะคะ Only time will tell นะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าเวลาเท่านั้นแหละที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ให้เวลาได้เป็นเครื่องพิสูจน์ ให้เวลาเป็นตัวบอกนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้มันใช่ไหมนะคะ เราไหวไหมนะคะ เราอยากไปต่อไหม หรือเราควรที่จะถอยพักเบรกก่อน แล้วค่อยมาลองใหม่อีกครั้งหนึ่งไหม นะคะ ลองให้เวลานะคะ เป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวกุมลัคนากุมทุกๆท่านนะคะ หากใครต้องการดูและปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างค่ะ สำหรับคลิปคนโสดนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกที่หน้าจอด้านบนได้เลยนะคะ เป็นคลิปคนโสดชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่องของแม่หมอลิสาด้วยนะคะ ไว้เจอกันปักหน้านะคะ ชาวกุมทุกๆท่านค่ะ ขอให้คุณเจอคนที่รักคุณนะคะ เจอคนที่จริงใจและรักคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ